สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยในรายการกริชชีวิตกลับด้านครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของนักข่าวชื่อดัง ซึ่งดังระดับประเทศเลย มีคนรู้จัก มากมายทั่วทั้งประเทศ เขาผู้นั้นคือพุทธอภิวรรณ นะครับ พุทธอภิวรรณนี้แต่ก่อนนั้นครับไม่ได้ชื่อนี้นะครับแต่ก่อนเขาชื่อว่า วีรวัฒน์ วีรวัฒน์ นามสกุลก็ไม่ใช่นามสกุลนี้นะครับ วีรวัฒน์นามสกุลเนียมนัทนะครับแล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นพุทธอภิวรรณ องค์พระบารมีนะครับ ชื่อเขาคือพุทธอภิวรรณ นามสกุลเขาคือองค์พระบารมี นะครับ เริ่มแรกเลยทีเดียวนะครับเขาชื่อวีรวัฒน์นะครับแล้วก็มีเพื่อนเขามาบอกว่า เขาไปดูหมอดูมา ปรากฏว่าหมอดูให้เปลี่ยนชื่อชีวิตจะได้รุ่งเรือง ปรากฏว่า ต้องเสียเงิน ห้าพัน ให้กับหมอดู เพื่อที่จะเปลี่ยนชื่อ วีรวัฒน์ มีความคิดว่าชีวิตจะดีขึ้นทำไมต้องเสียเงิน ห้าพัน ทำไมต้องเอาเงินไปให้หมอดูเขาก็เลยโชว์ความเก๋านะครับ ไปที่สำนักงานเขตเลยในกรุงเทพคือสำนักงานเขตถ้าเป็นบ้านนอกก็คืออำเภอ ไปเลยไปถึงปุ๊บก็ไม่ได้คิดว่าจะเปลี่ยนชื่ออะไรหรอก คือจะโชว์พาวว่า กูจะเปลี่ยนชื่อโดยไม่ต้องให้หมอดูดู กูไม่ต้องเสียเงิน ห้าพัน ปรากฏว่าไปดูในบัตรประชาชนก็มีคำว่าศาสนาพุทธ วีรวัฒน์ก็เลย ตั้งชื่อว่าพุทธ แต่ก็เอ๊ะ มันสั้นไป ก็เลยเติมคำว่าอภิวรรณขึ้นมันได้คล้องจองกันคือพุทธอภิวรรณและนามสกุลล่ะ นามสกุลเนียมนัท มันไม่ดีหรือยังไงก็ไม่รู้เขานะครับ แต่เพื่อให้คล้องจองกับพุทธอภิวรรณ ให้มันเกี่ยวกับธีมสาย สายบุญนะครับก็เลย ใช้นามสกุลว่าองค์พระบารมี ก็เป็นชื่อพุทธอภิวรรณนามสกุลองค์พระบารมี โอ้โหได้ยินชื่อแล้วผมก็เลื่อมใสนะครับอยากจะกราบไหว้บูชาเหลือเกินนะครับเพราะมันเพราะมาก ไม่รู้คิดได้ยังไงนะครับพุทธอภิวรรณองค์พระบารมีสุดยอดเลย นะครับนายพุทธะนี่ เรียนจบนิเทศศาสตร์นะครับ แล้วก็เมื่อเรียนจบนะครับก็ไปเป็นผู้สื่อข่าวฝึกงาน นะครับก็อยู่หลายต่อหลายช่องด้วยกันไปทำรายการวิทยุในช่องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ แล้วก็มาปักหลักที่ช่องอมรินทร์ทีวี นะครับในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายข่าว เจ๋งมากนะครับพุทธะนี่อายุ สี่สิบห้านะครับเพราะว่าเกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่สิบห้า ปีถือว่าเก่งนะครับคนอายุ สี่สิบห้า และไต่เต้าขึ้นมาถึงระดับนี้ได้มีชื่อเสียงโด่งดัง ขนาดนี้นะครับ พุทธะนี่มาแจ้งเกิดก็คือในการเล่าข่าว แต่พุทธะไม่ใช่เล่าข่าวคนแรกนะครับคนแรกคือสรยุทธสุทัศนจินดา เริ่มแรกเลยสมัยผมเด็กๆนั้น เวลาดูโทรทัศน์นะครับเวลาถึงข่าว ก็จะปิด แม่ก็ไปทำกับข้าว ลูกก็ไปอาบน้ำ หรือไปซื้อของร้านชำข้างบ้าน ก็ไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ภายในชั่วโมงนั้น พอ ครบปุ๊บข่าวจบก็มาดูทีวี ดูหนังดูละครดูเกมโชว์ดูอะไรทำนองนี้ ในช่วงแรกนั่นเลยนะครับช่วงผมเด็กๆแล้วผู้ที่มาปฏิวัติวงการข่าวนะครับคนแรกของประเทศไทยคืออาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมล ท่านทำให้ข่าวนั้นน่าดูน่าติดตามนะครับในช่วงนั้นรุ่นหลังๆมาก็ผู้ที่เป็น นักข่าวผู้สื่อข่าวมืออาชีพก็มีคุณสุทธิชัยหยุ่นคุณสุเทพขี้ขจายคุณเทพชัยยอง นะครับก็กลุ่มคนหลายนี้แล้วก็หลายหลายหลายคนนะครับช่วงนั้นก็มาทำข่าวให้มีสีสันและคนจับตา ต้องการที่จะดูข่าวเรตติ้งช่วงข่าวนั้นสร้างเงินให้กับช่องได้จนมาถึงคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะครับก็มาเล่าข่าว แต่ก่อนมันจะอ่านข่าวอย่างเดียวตอนหลังก็เอาข่าวนะมาเล่า พุทธ อภิวรรณก็ทำแบบนั้นแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดไปทั้งหมด มันจะจริงหรือเท็จไม่รู้แต่ถ้ามีแต่ นี่แหละคือจะเรื่องจริงนะครับ จะเรื่องจริงหลังคำว่าแต่นะครับ พุทธอภิวรรณก็ทำรายการ โทรทัศน์ นะครับ คู่กับจิตดี นะครับผมก็เรียกจิตตรีจิตตรีไม่ใช่เขาชื่อว่าจิตดี นะครับทำคู่กัน แล้วปรากฏว่าในรายการโทรทัศน์ที่เป็นพิธีกรคู่ผู้ประกาศข่าวคู่นะ ก็พุทธะมันก็จะพูดของมันอยู่คนเดียวนะครับ จิตตีมันก็ไม่ค่อยได้พูดหรอกครับ ผมฟังดูแล้ว ก็คิดว่าแล้วจะเอาจิตตีไปนั่งคู่ทำไมวะก็พูดคนเดียวก็ได้เปล่า นะครับบางครั้งจิตตีก็น้ำตาซึม เพราะโดนตอนเบรกโดนพุทธะด่า บางครั้ง ก็คิดจะลาออก นะครับ ตอนนั้นผมก็สงสารจิตตรีมากๆแต่มาเดี๋ยวนี้ ผมสงสารคนผิดนะครับ เพราะถ้าเกิดจิตตรีนี่ออกมาจากพุทธะ ก็มาทำรายการของตัวเองมาคู่กับนักข่าวคนอื่น ปรากฏว่ามันโอหังอหังกาไม่แพ้ลูกพี่เก่ามันเลยคือพุทธะ จริงๆก็จะเป็นลูกพี่มันอยู่เพราะเขาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายข่าว นะครับก็เลยไม่สงสารมาละ สงสารฟรีไป นะครับ แล้วทำไมผมถึงต้องมาพูดถึงพุทธอภิวรรณด้วยล่ะ นะครับ ตอนแรกผมจะไม่พูดถึงนะครับเพราะผมด่ามันในคลิป แรกๆแล้วก็จะจบ แต่ปรากฏว่ามาดูพฤติกรรมในช่วงปัจจุบันนี้หลังจากมีคดีหลวงปู่แสง มันไม่จบครับมันจบไม่ได้ก็เลยต้องมาพูดในวันนี้ แต่พุทธอภิวรรณนะครับ ไม่ใช่เป็นสื่อมวลชนธรรมดานะครับ พุทธอภิวรรณนั้นมีรางวัลมากมายนะครับเดี๋ยวผม จะอ่านให้ฟัง ว่าเขาได้รางวัลอะไรบ้าง ได้รางวัลสาขาผู้ดำเนินรายการข่าวดาวรุ่งดีเด่นนะครับ จากดาวเมขลา ได้รางวัลผู้วิเคราะห์ข่าวดีเด่นแห่งปีนะครับ จากมายาอวอร์ด ได้รับรางวัลผู้ประกาศข่าว พิธีกรรายการข่าวชายที่สุดแห่งปีจากดาราเดลี่ The Gas Award ได้รางวัลผู้ประกาศข่าวชายฟีเวอร์จากฟีเวอร์อวอร์ด ได้รางวัลสาขาผู้ประกาศข่าวดีเด่นจากสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทย ได้โล่เกียรติคุณบุคคลต้นแบบที่ดีด้านการรณรงค์งดดื่มเหล้า ได้รางวัลผู้รายงานข่าวชายดีเด่นจากรางวัลพิคเนศวร และก็ได้รางวัลผู้รายงานข่าวชาย ดีเด่นจากรางวัล พิคเนศวรนะครับนี่คือรางวัลคือดีกรีของพุทธอภิวรรณ องค์พระบารมีนะครับ การนำเสนอการเล่าข่าวของพุทธอภิวรรณนั้นก็คือว่า ก็จะเปิดประเด็น นะครับ ก็จะไปสัมภาษณ์คน แล้วก็ นำ บทสัมภาษณ์นั้น มานำเสนอข่าวหรือไม่ก็ให้ลูกน้องไปสัมภาษณ์แล้วมานำเสนอเป็นข่าว แล้วพุทธอภิวรรณ ก็จะเอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วแต่ที่ตัวเองคิด ถ้าตัวเองคิดว่าฝ่ายนี้ถูก ก็จะเชียร์ฝ่ายที่ตัวเองคิดว่าถูกทั้งๆที่ไม่รู้มันถูกจริงหรือเปล่า ก็จะย้ำอีกข้างหนึ่งการนำเสนอข่าวให้ได้อรรถรสมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ช่องโทรทัศน์ต่างๆ ก็ชิบหายวายป่วงกันไปหมดแล้ว มันก็ต้องทำรายการที่สามารถ มีเรตติ้งดีๆ แล้วก็ มีค่าโฆษณาเข้ามาก็จึงต้องทำรายการแบบนี้ สิ่งที่ผมจะพูด นะครับ ว่าพฤติกรรมของพุทธอภิวรรณเป็นยังไง เพราะผมโดนมากับตัวเองเดี๋ยวผมจะพูดตอนจบว่าผมโดน พุทธอภิวรรณกระทำอย่างไร นะครับแต่ผมพูดถึงคนอื่นๆที่โดนพุทธอภิวรรณกระทำ นะครับบางทีก็เหมือนกับล่อซื้อนะครับคือส่งนักข่าวไปสัมภาษณ์ ส่งนักข่าวไปคุยกับผู้วิเศษส่งนักข่าวไปคุยกับพระ แล้วก็ไปคุยดีๆ พูดจาดีแล้วก็สัมภาษณ์ ผู้ที่โดนสัมภาษณ์ก็คิดว่าเฮ้ยเราจะดังแล้วเว้ย มีนักข่าว ช่องดังๆมาสัมภาษณ์เว้ย ก็สัมภาษณ์เขาให้แสดงปาฏิหาริย์อะไรก็แสดง เขาให้ทำอะไรก็ทำเขาไปคุยกับต้นไม้ก็ไปคุย ปรากฏว่า ก็เฝ้า รอว่าเอ๊ะจะออกโทรทัศน์เมื่อไหร่ปรากฏว่าพอไปออกโทรทัศน์มันคนละเรื่องเลยกับที่ นักข่าวมาสัมภาษณ์ นะครับ และใครจะไปรู้ล่ะ ข่าวที่ออกไปทุกวัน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  ไม่มีใครรู้นอกจากคนอยู่ในเหตุการณ์ รู้เท่านั้น เพราะคนอื่นจะไปรู้ได้ไงอ่ะ ใครผิดใครถูกจะไปรู้ได้ไง นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับ ไม่ใช่ของพุทธอภิวรรณนะครับ ของนักข่าวลูกน้องพุทธอภิวรรณหรือนักข่าว อื่นๆนะครับที่ประพฤติตัวอย่างนี้ผมออกตัวนิดนึงนะครับนักข่าวที่ดีมีนะครับมีเยอะด้วย บกข่าวที่ดีมีนะครับมีเยอะด้วยเจ้าของรายการข่าวที่ดีมีมีเยอะด้วยเจ้าของช่องที่ดีมีนะครับมีเยอะด้วย ครับไม่ใช่ทั้งหมด แล้วพอมาถึงช่วง คดีหลวงปู่แสง นะครับ วันที่กระแสยังไม่ตีกลับ นะครับ ก็ไปสัมภาษณ์หมอปลา หมอปลาก็ยังพูดว่าเขาทำถูก อรหันต์บ้าบออะไรพูดไปว่าทำถูก นะครับ อ่ะก็จบไปพอกระแสเริ่มจะตีกลับ พุทธอภิวรรณก็สัมภาษณ์หมอปลาอีก เอาเอาหมอปลาสัมภาษณ์ คู่กับอดีตนายกเทศมนตรีที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่แสงที่อยู่ในพื้นที่ นะครับ ก็ให้หมอปลามาฟอกขาวตัวเอง คือวันแรกหมอปลา จะเล่นงานหลวงปู่แสงด่าหลวงปู่แสง ด้อยค่าหลวงปู่แสง แต่พอมา วันหลัง ก็พูดว่า ผม ไม่ได้มีอะไรหลวงปู่แสงผมนับถือหลวงปู่แสง แต่ ไม่มีปัญหากับพระพี่เลี้ยงมีปัญหากับคนลอกคราบทำไมปล่อยให้หลวงปู่แสงเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เนี่ย มันเป็นการฟอกขาวหมอปลา นะครับ แล้วก็ไปสัมภาษณ์ อดีตนายกเทศมนตรีนะครับก็สัมภาษณ์แก้เกี้ยวไปอย่างนั้นแหละ เพราะยังไง มันก็ ถ้าไม่ใช่นักพูด ถ้าไม่ใช่ผู้มีประสบการณ์ในด้านการพูด มันก็ไปตอบโต้โต้เถียงกับคนที่พูดทุกวันไม่ได้ นะครับอันนั้นคือพฤติกรรมอันหนึ่ง ที่พุทธอภิวรรณ อวยหมอปลา หลังจากกระแสแรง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 ทุกคนมันโจมตีหมอปลาหมด ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นักแสดงอาวุโส ก็มาโจมตีหมอปลาหมด พุทธอภิวรรณทำไง พุทธอภิวรรณก็สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ทนายสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้แล้วก็โยงมาที่หมอปลา แล้วก็มาพูดถึงคุณงามความดีของหมอปลา บอกว่าผมไม่ได้เข้าข้างนะแต่ จำไว้นะครับคำว่าแต่ คำที่อยู่หลังคำว่าแต่ คือเรื่องจริงผมไม่ได้เข้าข้างหมอปลานะแต่ หมอปลาทำความดีเยอะแยะแล้วก็เคสนู้นเคสนี้มาเนี่ย มีแม่ที่เขา ไปติดเจ้าสำนัก นะไปหมดเงินหมดทองแล้วลูกสาวก็ไปแจ้งหมอปลาหมอปลาก็ไปเอาแม่กลับคืนมาตอนนี้ แม่กับลูกเขาอยู่กันอย่างมีความสุข แอบ ทำนองนี้ แล้วก็เอาเคสต่างๆต่างๆที่หมอปลาทำสำเร็จมานะครับ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ สมมุติเราเป็นนักข่าวนะที่อยู่หน้างาน ผมสัมภาษณ์สิบคนใช่ไหม คนเชียร์หมอปลา ห้าคน คนด่าหมอปลาห้าคน ผมก็เอาเฉพาะคนเชียร์หมอปลามาออก ในรายการผม หรือให้เนียนๆก็ เอาคนเชียร์หมอปลา ห้าคนเอาคนที่ด่าหมอปลาสองคน แต่แต่ละครั้งที่พุทธ อภิวรรณทำก็จะเหน็บไอ้คนที่ด่าหมอปลาด้วย อย่างเช่น คุณนายนาซึ่งเป็นพี่สาวเจ้าอาวาส ที่ไปมีปัญหากับ กับผู้หญิง นะคุณนายนานี่ ถือว่าเป็นคนจริง นะครับ ก็ไปสัมภาษณ์ คุณนายนาก็ด่าหมอปลานู่นนี่นู่นนี่ แล้วพุทธาภิวรรณก็จะสรุปว่า พี่เอ้พี่หรือน้องไม่รู้ไม่รู้หรือว่าเจ้าอาวาสเขาเป็นคนเนี่ยมันสรุปให้ สรุปมันทำอย่างนี้ นะ แล้วสิ่งที่ ผมไม่พอใจที่มาพูดคลิปนี้ก็คือเมื่อไม่กี่วันมานี้ นะมันก็เอาเหมือนเดิม สัมภาษณ์ทนายความสัมภาษณ์เรื่องคดีนู่นนี่นั่น แล้วคนนี้มันไปบุกบ้านหมอปลาเลย ไม่บุกเลย มันบอกว่าหมอปลาปิยะปิดวาจา บ้าหรือเปล่ามึงเป็นผู้ประกาศข่าว มึงจบนิเทศศาสตร์มา มึงสอบใบผู้ประกาศหรือเปล่าไม่รู้แต่มึงใช้คำว่าหมอปลาปิดวาจา มึงบ้าไปแล้วมึงต้องบอกว่าหมอปลางดให้สัมภาษณ์ คำว่าปิดวาจามันเป็นศัพท์ที่สูง ไม่ใช่ไอ้สถุนแบบหมอปลา มึงพูดว่าปิดวาจาแต่ มันไปถ่ายทำที่บ้าน ไอ้หมอปลาก็คุยกับลูกคุยกับ คนป่วยอยู่แล้วมันก็บอกว่านี่เห็นไหมขนาดหมอปลาเนี่ยโดนกระแสรุนแรงคนนั้นแจ้งจับคนนี้แจ้งจับหมอปลา ยังรับผิดชอบดูแลคนป่วยตั้งสองร้อยคนที่บ้านพร้อมทั้งคุณน้ำฟ้า คือหมอปลาเป็นคนดีมากๆเลยเขาทำความดีมาเยอะแยะมากมาย ทำไมเขาทำผิดแค่ครั้งเดียว อะไรทำนองนี้ ถ้าผมเป็นหมอปลานะผมแม่งโคตรรักพุทธ อภิวรรณเลยเพราะว่าหนึ่งเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงกัน คุกคีทำงานมาด้วยกันมีผลประโยชน์ร่วมกัน มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน ตอนนี้หมอปลามีปัญหาโดน โจมตี ก็มีเพื่อนรักเพื่อนแท้คนนี้เพื่อนตายคนนี้คือพุทธอภิวรรณ ที่มาช่วยหมอปลา ถ้าเป็นภาษานักเลงอะผมยกย่องผมนิยมคุณพุทธอภิวรรณแต่ปรากฏว่า คุณเป็นสื่อมวลชนไง คุณควรที่จะไปช่วยเหลือหมอปลาลับหลังก็ได้ถ้าจะช่วยเขาจริงๆถ้าจะรักเขาจริงๆแต่คุณมีหน้าที่เป็นสื่อมวลชนคุณพยายามจะนำเสนอเรื่องราวดีๆของหมอปลา เพื่อมาแก้ลำเพื่อให้หมอปลากลับมา ชูหน้าชูคอในสังคมอีก นี่คือสิ่งที่พุทธอภิวรรณทำ ที่ผมเกริ่นนำตอนแรกว่าผมถูกพุทธอภิวรรณกระทำยังไง นะครับวันที่หมอปลาบุกพิษณุโลกบุกบุกที่พรหมพิราม นะครับก็มีนักข่าวติดตามมาอยู่แล้วสายหมอปลานี่แหละ แล้วก็ประสบความสำเร็จ เพราะเจ้าอาวาสมันเหี้ยจริงมันเสือกแดกหมูกระทะ มันเสือก แดกเหล้า แล้วมันก็อ่อนต่อโลกมันก็เสือกไปประกาศว่าสึกไม่รู้ตอนนี้สึกหรือยังเพราะจริงแดกหมูกระทะ แดกเหล้าก็ไม่ต้องถึงสึกหรอกแต่มันประกาศว่าสึกก็ไม่เป็นไรเพราะพระมันเหี้ยจริง แล้วก็ นักข่าวช่องอมรินทร์ทีวีก็ไม่อยากกลับบ้านมือเปล่า ก็รู้ ว่าผมเป็นนายกสมาคมสื่อท้องถิ่น รู้ว่าผมไม่เห็นด้วยกับหมอปลาก็มาโทรศัพท์มาขอสัมภาษณ์ผม ผมก็ไปสัมภาษณ์ที่อเมซอนปั๊มเพื่อนผม ปั๊มปตทเพื่อนผม สัมภาษณ์เป็นเรื่องเป็นราวอยู่ประมาณยี่สิบกว่านาที ไอ้น้องคนที่มาสัมภาษณ์ ก็สัมภาษณ์ดี ผมก็พูดดี ผมก็พูดว่า ผมไม่ใช่ไม่เห็นด้วย ไม่ใช่ต่อต้านการไป จัดการพระเร็วๆแต่ผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่มันไปบุกวัดไปบุกนู่นบุกนี่ผมก็อธิบายด้วยเหตุผล แล้วผมก็บอกพรรคพวกพืชฝูงว่าเดี๋ยวทุ่มหนึ่งเว้ยออกอมรินทร์ทีวีเว้ย นักข่าวมาสัมภาษณ์เว้ยผมก็เฝ้าดูเว้ย ทุ่มหนึ่ง มันมาก่อนทุ่มหนึ่งหน่อยหนึ่ง ปรากฏว่าออกจริงๆไอ้พุทธอภิวรรณ มันอ่านข่าว ปรากฏว่ามันเอาคลิป ที่ผมไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ก ของผมเอง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ที่มีพูดหยาบหยาบคายๆแต่ก็ไม่ได้หยาบมากเท่าไหร่แต่มันเอาไปออกแล้วมันก็ตูดตูดตูดดูดเสียงไม่รู้ว่าพูดอะไรคนฟังก็นึกว่าโอ้โหคงพูดโคตรหยาบ นะ แต่กี้ก็หยาบแต่ไม่ได้โคตรหยาบ แล้วมันก็บอกว่าผมอ้างตัวเป็น นายกสมาคมสื่อ นี่มันใช้คำนี้มันด้อยค่าผม แล้วมันก็ไปเชียร์หมอปลา และสิ่งที่มันสัมภาษณ์ผมยี่สิบกว่านาที มันเอาไปออกนิดเดียว อ่ะจบไปผมโมโห เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้พุทธอภิวรรณ ช่วงเช้าเว้ยยาวเว้ยมี จิตตี กับนักข่าวอีกสามคนไอ้ปากเก่งคือสี่คนเนี่ยแม่งเก่งมากมันอยู่กันสี่คนเนี่ยมันนึกจะด่าใครในข่าวมันก็ด่า แล้วมันก็มาด่าผมอ้างว่าผมอ้างว่าผมบอกว่าเป็นนายกสมาคมสื่อ แล้วมันก็ด่าแล้วมันก็สอนผมแล้วมันก็ด้อยค่าผมว่าถ้าเป็นนายกสมาคมสื่อแล้วทำตัวอย่างนี้เหรออะไรอย่างนี้อ่ะแล้วก็ผมบอกว่าจะถีบหน้าหมอปลามันก็บอกว่าผ่านมาหมดแล้วแล้วเคยติดคุกไหมอีเวนไอ้ชิบหาย คือมึงพูดกับใครวะ ถีบหน้าคนติดคุก โอ้ ผมก็ปวดหัว รุ่งขึ้นผมเลยไลฟ์สดด่ามันทั้งไอ้พุทธะทั้งไอ้กิตติ สิ่งที่มันทำกับผมอ่ะ ผมเลยถึงบางอ้อว่าที่มีคนมาเล่าให้ผมเป็นสิบสิบคนและพร้อมที่มาเป็นพยานกับผมโดนกระทำแบบผมนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจรรยาบรรณของสื่อมวลชน สำหรับ พุทธอภิวรรณอยู่ตรงไหนมันจบนิเทศศาสตร์ด้วยนะผมไม่บอกมหาวิทยาลัยนะกลัวเขาจะเสียชื่อ ตอนนี้ผมเข้าใจว่าช่องโทรทัศน์ต่างๆมัน จะตายหงตายหาจะไม่มีด่ากันอยู่แล้วมันก็ต้องเรียกเรตติ้ง ต้องหาโฆษณาต้องจัดรายการแบบนี้ แต่มึงควรจะ มีจิตใจที่เป็นธรรมกับแหล่งข่าวมึงบ้าง นะแล้วมึงก็รู้อะไรผิดรู้อะไรถูกตอนนี้มึงก็ยังอวยหมอปลาอวยหมอปลาอวยหมอปลา อวยหมอปลาอยู่ ไม่เข้าใจ นะครับ ไม่เข้าใจจริงๆนะครับผมว่าเจ้าของช่องนะ ต้องทบทวนนะพฤติกรรมของพุทธอภิวรรณนะเพราะถ้าแบบนั้นนะ ช่องของท่านนะ จะแย่นะ จะแย่จริงๆนะ หรือท่านก็รู้เห็นเป็นใจด้วยก็โอเคท่านก็ไม่ว่ากัน นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมก็จะบอกอย่างนี้ แล้วณ เวลานี้ณตรงนี้ผมรู้นะพุทธอภิวรรณมันดูไลฟ์สดผมอยู่ดูไลฟ์สดผมทุกคลิป นะ มีอะไรจะแก้ตัว แก้ตัวมาเลย หรือจะดีเบตกัน ได้ พุทธะกับผมตัวตัวเรื่องอะไรก็ได้ เรื่องจรรยาบรรณสื่อเรื่องหมอปลาหรือจะเรื่องอะไรก็ได้ เพราะในการเป็นสื่อมวลชนผมก็ไม่ได้ด้อยกว่าพุทธอภิวรรณหรอก มาเลยผมรออยู่ นะเบอร์โทรศัพท์ผมก็มี ไอ้นักข่าวของคุณที่สัมภาษณ์ผมมันมีเบอร์โทรศัพท์ผม รุ่งขึ้นผมโทรไปหามันมันไม่รับโทรมาจนปัจจุบันนี้มันยังไม่รับสายผมเลย สงสารนักข่าวที่อยู่กับ มึงกับคุณน่ะ เขาอยู่หน้างานน่ะ เขาสัมภาษณ์อย่างมึงเอาไปออกรายการอย่างเขาสัมภาษณ์อย่างมึงเอาไปออกรายการอย่าง นักข่าวพวกนี้ก็จะตกกระไดไปและออกไปหลายต่อหลายคนแล้ว เดี๋ยวผมกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ผมจะคุยเรื่องพุทธอภิวรรณ กับคดีลุงพล ในไม่ช้านี้ วันนี้เอาหอมปากหอมคอก่อน ผมอยากให้ผู้ที่ ดูคลิปของผม นำไปคิดส่วนคนที่เป็นแฟนคลับหมอปลาคนที่เป็นแฟนคลับพุทธอภิวรรณ ก็คอมเมนต์มาได้บอกเหตุบอกผลมา ไม่ใช่มาให้คุยมาเรียกไอ้ไม่ใช่บอกเหตุบอกผลมาคุณไม่เห็นด้วยยังไงมาไอ้อย่างนั้นมันมันไม่ใช่ แล้วมันก็ไม่มีตัวตนด้วย นะอย่าเก่งแต่ ในที่ลับ มาคุยด้วยเหตุด้วยผลว่าผมไม่เห็นด้วยที่คุณพูดอย่างไรหนึ่งสองสามสี่ห้า อย่างนี้ มันจะสร้างสรรค์ กว่า คุณจะมีคุณค่ากว่าในการที่ไปด่าใครเขาลอยๆนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่าน ที่ติดตาม Facebook ไลน์กับผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมออกตัวนิดนึงนะครับว่า บางทีผมก็จะไลฟ์สนุกสนุกบ้างนะครับไปตีกอล์ฟข้ามแม่น้ำบ้างไปเล่นฟิตเนสบ้างไป รำวงย้อนยุคบ้างนะครับผมเป็นทั้งโลโซไฮโซผสมผสานกันอยู่ในตัวคนเดียวนะครับไม่ใช่ว่าพอผม ไลฟ์สดแล้วก็จะเป็นเรื่องเป็นราวจะเป็นจริงเป็นจัง ทุกคลิปนะครับไม่ใช่นะครับก็ออกตัวนิดนึงนะครับแล้วก็เข้าไปตามนะครับกริชโพสต์ Channel เป็นช่อง YouTube ของผม นะครับตอนนี้อยากได้ สองสาม หมื่นผู้ติดตามนะครับไปกด subscribe ด้วยนะครับก็ยังไม่ลืมที่จะขอบคุณ แชร์สี่ Channel ก๊อกก๊อก Channel เผือกจ๋านะครับแล้วก็อีกหลายช่องที่นำคลิปผมไปลงเดี๋ยวผมจะจดมาแล้วมาอ่านให้ฟัง มาอ่านขอบคุณนะครับก็ขอบคุณทุกท่านและใครที่เอาคลิปผมไปลงไม่ต้องขออนุญาตนะครับผมอนุญาตผมถือว่าเป็นเกียรติ กับผมอย่างยิ่ง ที่นำเสนอคนได้ดูผมเยอะๆเป็นแสนเป็นล้านคน นะครับมันอาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย นะครับยังแจกนางพญาสยามอยู่ ทุกคนนะครับ ผมบอกว่าจะแจกแต่ผู้หญิง ที่ปรึกษาผมก็ค้านมาว่า ผู้ชายเขาต้องให้เขาเพราะเขาอาจไปให้เมียเขาก็ได้อาจไปให้ลูกเขาก็ได้อย่ามากำจัดเฉพาะผู้หญิงได้ยังไงก็เลยแจกทุกคนที่ inbox มานะครับด้วยค่าส่งห้าสิบบาทนะครับนางพญาสยามผมพิธีใหญ่นะครับเข้าพิธีที่วัดราชบูรณะข้างเจดีย์พันปี นะครับ มี ครูบาล้อมอาจารย์จ้ำศรีบุรพาเป็น เจ้าพิธีปลุกเสกนะครับมีหม่อมหลวงวันชัยนรรัตน์เป็นประธานในพิธีมีผมนะครับเป็นประธานจัดงานครับ inbox เข้ามาได้ก็ยังมอบให้ เรื่อยๆ เพื่อ ตอบแทนเพื่อสมนาคุณ ผู้ที่ติดตาม ชมไลฟ์สดของผมนะครับแล้วก็ชมที่ ช่องต่างๆด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศครับ